ជម្រាបសួរสวัสดีค่ะคลิปเกาะสมุยนะคะ ไปกินข้าวเที่ยงใบทงไงใบทงไงออกจากบ้านประไดกระทาเนียงตะปุในสเวตคลางเลยอาราบาเลยทาตะปุไอสเวตตอนกลางวันก็จะเงียบๆหน่อยเนาะ Fisherman Village เดินผ่านร้านนี้เข้าอีกแล้วไม่ใช่อะไรนะ อากาศข้างนอกกระเดาจะนับร้อนมาก ตอนแรกนั่งติดทะเลนั่งไปนั่งมาแบบไม่ไหวกระเดาเหงื่อแตกแบบพักๆเปลี่ยนมานั่งในห้องแอร์แม่โอ้ยบ้านเรานี่กระเดาตกนรกจริง ๆ เลย ถึงเขาก็มาเสิร์ฟขนมปังคือขนมปังอร่อยมากกับกระเทียม ร้านสเต็กร้านนี้ทุกคนคือเนื้อนุ่มอร่อยมาก จะชอบกินสเต็กที่ไม่ติดมันเลย ถ้าติดมันนี่กินไม่ได้เลย Fisherman Village นะคะ กลางซอยเนอเรียนนี่จริงจริงซีสเต็กรุยแต่ก็เดอรัวสีบดห้องเด็กตะเดลเลยชอบสีแบบเฮอร์เฮอร์ตบท้าย มันฝรั่งบดคืออร่อยมากแต่ผัวสุทำอร่อยกว่า ข้าวเสร็จแล้วจะไปซื้อกางเกงช้างหนังติงคอตันไรอยู่ตะเปียดเยอรมันหนังประเดยไม่เคยใส่กางเกงช้างเลยรอบนี้แหละจัดเราไปซื้อกันไปหากางเกงตันไรกันค่ะสลิคอตันไรรถอ้อยมาตู้ปีรวยซีหนังเทลียบ่น้อยเองชอบเรียกนุ่มดะโคพองสีเทลียยับเลยเนอะเนี่ยระระระมันมาเห็นไอติมกะทิคืออยากกินมากคือหอมอร่อยมากอยู่ไทยกินวันละสิบมื้อโอซีมาไงดอบรอบเด้อโนซีแต่ไม่อ้วนมันทัดดีท็อกทุกเช้า ไม่ได้ทานคลีนไม่ได้ออกกำลังกาย ได้หุ่นนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะสามสี่แล้วจะแม่จ้าจะเฮยโอ้ยเอ้ยเฮระบบเพลาพลายึงมันเด็กเดลโอเวียแมเวีย